สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ วันนี้เรามาอยู่กับสาย ยันมากันบ้างครับ อันนี้ก็แปลงกรองมาหมดแล้วนะ ทั้งท่อไอเสียทำใหม่หมด ไถกลบครับเขาวาน ข้าวเรียบร้อยแล้ว มีคาดด้วย เนี่ยหวานทั้งหญ้าแบบนี้เลยครับ ตรงนี้จะมีอยู่สามคัน ยันมาสองแล้วก็คูโบต้าหนึ่ง คูโบต้ามาแจมด้วยครับนี่ครับคูโบต้า L สี่เจ็ดศูนย์แปดครับ ช่วงนี้รถไถจะรายได้ค่อนข้างจะดีครับ อันนี้ อี เอฟ ห้าหนึ่ง ซี เอ็ม ยู ครับ ยันมาเจ้าพลัง เนี่ยทุกวันนี้ก็ทำนาแบบนี้ครับยุคประหยัด หว่านใส่หญ้าเลยครับ เนี่ย เดี๋ยวพามาดูเมล็ดข้าว นี่เลยครับ แล้วก็ไถกลบเอา เขาน่าจะทำแบบนี้เป็นประจำแหละเขาถึงจะทำทำแบบนี้ครับ อันนี้ก็เสร็จเลยนะ ไถแล้วก็คลาดไปเลยครับ จบขบวนการมีคลาดด้วย โอ้ อันนี้ใหญ่มาก น่าจะสิบกว่าไร่ อันนี้ก็ยันมาครับ แปลงมาเหมือนกันกรอง ดักฝุ่นครับเออแบบนี้น่าจะทนนะ เออปวดเอวน่าดูเลยเนี่ย อันนี้ วาย เอ็ม สาม ห้าเจ็ด เอ ครับ เสียงเงียบมากเลยนะ ตระกูลยันมาครับใครเคยใช้ยันมาดีไหม <laughs> ใช้ทนไหม ยันมา ในโซน นี้ยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะส่วนมาก จะเป็นคูโบต้ามากกว่า ยันมานานๆจะเจอครั้งหนึ่ง อันนี้ห้าสิบเอ็ดแรง บ่ หญ้าหลายดิ
หลายอยู่จังซี่ล่ะ
อ้าวทุก
ปีใดก็เฮ็ดจังซี่ล่ะ
เอ็นซีบ่
จังซี่ล่ะ
ได้หลายบ่
ได้หลายอยู่ได้ล่ะ ก็พอได้อยู่ได้กินนี่ล่ะ
แม่นบ่
เอานี่ก็ได้สองกลุ่มพวกบ่ตายอยู่เนี่ย
สองอุ้มเลยบ่ จักไรนี่ ฮอดสิบไร่บ่
นะ
สิบไร่บ่นี่
บ่
บ่ฮอดบ่
เจ็ดไร
เจ็ด
มันก็อุ้มนึงก็ร้อยก็ถังละ
เห็นบ่ โอ้
อุ้มใหญ่
เฮ็ด
ถังรถคันรถอัน ใหญ่มันก็อุ้มใหญ่แล้ว ได้อุ้มเดียวเท่านั้น
อ่ะเร็วๆหน่อย สายส้ม แดงเลือดหมูเยอะ ถึงแล้ว <laughs> อันนี้จะเสร็จเร็วมากเลยนะสามคันครับ เขาบอกว่าเนื้อที่ประมาณเจ็ดไร่ ทำไป ห้องเดียวเลย วิ่งเดียว ต้องให้ยันมานำเลย คูโบต้ารู้สึกว่าจะช้านิดนึง เฮ้ย อันนี้ใช้ระบบถอยครับอ๋อ ตามไม่ทันแล้วเว้ยโอ้ยขี้เกียจตาม ไม่ใช่ตามไม่ทันขี้เกียจตามเหนื่อยละ ช้าเกิน ทางนี้ดีกว่า ทางนี้อิสระ ที่อื่นเขาทำกันแบบนี้ไหม อันนี้โซนบุรีรัมย์จะทำแบบนี้กันบ่อยมากเลยทำนาแบบเนี้ย ก็คือหว่านข้าวใส่กับหญ้าเลยครับแล้วก็ไถกลบแล้วก็ เอาคลาดไว้ข้างหลังนะ อันนี้น่าจะไถเสร็จหนึ่งครั้งแล้วแหละ แล้วก็มาหว่าน หว่านแล้วก็ไถกลบแล้วก็คลาด บอกว่าได้เยอะเหมือนกัน